พบกันอีกหนึ่ง EP ครับกับโน้ตร้าน JSracingwheels ครับวันนี้ครับผมมีลูกค้าแฟนเพจครับมาไกลครับผมจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับมาถึงร้านเราแต่เช้าเลยครับขับ Accord G10 Hybrid คันนี้ครับผมมาจัด ล้อยางโชคชุดแต่งครับผมต้องบอกก่อนครับ Accord G10 ตัวนี้เป็นรถซีดานขนาดใหญ่นะครับที่มีพื้นฐานการออกแบบเครื่องยนต์และช่วงล่างนะครับให้รองรับการใช้งานทั้งทางใกล้ทางไกลได้อย่างสบายผมว่าเป็นประสิทธิภาพที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยดีกว่านะครับใน Accord ตัวนี้นะฮะแต่ลูกค้าท่านนี้ครับที่มาไกลจากจังหวัดประจวบครับบอกว่าอยากจะปรับแต่งซะหน่อยให้มันดีขึ้นหน่อยอยากจะเปลี่ยนล้อให้มันดูสวยหน่อยสำนัก JSracingwheels จัดให้ครับไปดูกันครับ ล้อครับผมล้อตัวนี้ครับจะเป็นล้องาน K-Speed เป็นล้อที่ผลิต แบบ floforming นะครับตัวนี้จะเป็นลาย BBS FIR ครับผมขอบ 20 นะครับหน้า 8 ครึ่งหลัง 9 ครึ่งครับผมสีดำด้าน Matte Black ครับสวยงามครับตัวนี้ยางครับคันนี้เลือกใช้เป็นยาง Nexen SU1 ครับ245 35 20 ทั้ง 4 ล้อครับให้ดูยางด้านหลังนิดนึงฮะ ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยจะเป็น8ครึ่ง9ครึ่งแต่เราจะใช้ยางเบอร์เดียวกันนะครับ245 35 20 เบอร์เดียวกันนะครับยางตัวนี้ Nexen ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับจุดเด่นของยาง Nexen เนี่ยเป็นยางที่ค่อนข้างจะเงียบนุ่มนวลเป็นยาง comfort เลยนะครับขับขี่เนี่ยเสียงรบกวนในยางค่อนข้างจะต่ำมากแล้วก็การเก็บรอยต่อเนี่ยในยางซีรีส์บางๆเนี่ย Nexen เขาทำได้ดีมากนะครับและที่สำคัญนะครับเขายังใช้ได้ทั้งถนนแห้งและถนนเปียกได้อย่างสบายรองรับความเร็วเนี่ยใครที่ใช้งานเดินทางไกลความเร็วเนี่ย120 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Nexen ยังตอบโจทย์ได้อยู่นะครับผมและที่สำคัญครับตัวแก้ม rim guard เขาจะสวยมากนะครับโอเคฮะ ส่วน ทรงรถนะฮะลูกค้าบอกว่าอยากจะโหลดให้มันได้ทรงไปเลยคันนี้เลือกใช้เป็นโช้ค strut hdrive S Spec นะครับปรับ 30 ระดับนะครับและสามารถปรับสูงต่ำได้โดยการสไลด์กระบอกไม่เสียค่า K-Spring นะครับทรงรถมาเลยได้สวยงามแบบนี้ strut ชุดนี้มันสามารถทำให้สูงกว่านี้ก็ได้สามารถทำให้โหลดลงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่เวลาใส่ strut ชุดนี้จากรถ standard ยังไงก็ต้องโหลดลงอย่างน้อยประมาณครึ่งนิ้วถึง1นิ้วนะครับผม feeling นะฮะ feeling ที่ได้นะครับในชุด strut ชุดนี้นะครับการขับขี่นะครับจากรถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆเขาจะออกแบบมาค่อนข้างจะนุ่มนวลอยู่แล้ว ในการใส่ strut ชุดนี้รถจะมีความแข็งขึ้นนะครับแข็งขึ้นสักประมาณ 15% ถึง 20% นะครับแต่มันจะมาในแนวแข็ง firm ขับขี่แบบมั่นใจกระชับครับผมไม่ได้ออกแนวรู้สึกกระด้างรู้สึกแบบเด้งๆกระดอนกระดอนไม่ใช่เลยนะครับตัวนี้ feeling เขาจะออกแนวแน่นๆหนึบๆนะครับผมสิ่งสำคัญครับความเร็วสูงเนี่ยโอ้โหขับขี่โคตรมันเลยนะครับแบบว่ามั่นใจปลอดภัยอ่ะนะครับในโช้คชุดนี้นะฮะชุดแต่งฮะคันนี้เสริมหล่อนะให้ความดุในด้านหน้านิดนึงฮะลิ้นหน้าครับคาร์บอนครับตัวนี้ฮะใส่เติมลิ้นหน้าชายหน้าเข้าไปนะครับทำให้ด้านหน้ามันดูดุขึ้นที่สำคัญนะครับลิ้นชิ้นนี้มันไม่ได้แบบมายาวยื่นมากนะครับ เพราะว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใส่ลิ้นที่มันยื่นยาวมากเนี่ยเวลาเราขับขี่ขึ้นห้างหรือขึ้นทางชันนะครับลิ้นมันจะไปขูดได้ลิ้นนี้ข้อดีคือมันบางนะครับสวยงามครับใส่เข้าไปที่เรียบร้อยฮะงานแนบสนิทนะครับผม เติมความดุนะครับในหูกระจกหน้านะครับเนี่ยฮะเป็นงานคาร์บอนครับผมนี่สวยงามครับตัวนี้จะเป็นครอบเข้าไปนะครับไม่ได้เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับเป็นครอบทับเข้าไปนะฮะเป็นไงฮะ Accord คันนี้โอ้โหสวยงามมากๆครับคิดดูนะแต่งแค่ล้อยางนะครับแล้วก็โช้คจัดทรงนะครับองค์ประกอบให้มันได้แล้วก็มีแค่ลิ้นกับหูสวยแล้วเนี่ย Accord รุ่นนี้พื้นฐานรถมันมาดีนะครับสวยงามอยู่แล้วเติมอีกนิดหน่อยโอ้โหโคตรหล่อและที่สำคัญครับได้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่เหนือกว่ารถ standard ด้วยนะฮะร้านเรานะฮะอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับเพจ Facebook ร้านครับ JSracingwheels ครับมาไม่ถูก search Google Map ครับ JSracingwheels ครับผม ยังไงท้ายคลิปผมขึ้นราคาสินค้าทั้งหมดให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของทุกๆคนนะครับก่อนที่จะมาทำรถร้านเรานะครับผมยังไงคลิปนี้ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ